ครับสวัสดีครับ เจอกับ Keyman อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำปืนยิงปลา ปืนดำนะครับ พอดีเพื่อนให้ไม้มาหนึ่งแผ่นครับเป็นไม้สักครับ ดีครับ เป็นไม้สักนะครับ นี่ครับ ได้มาแผ่นหนึ่ง แต่ขึ้น ขึ้นไว้สองสองอันนะครับ เอาไว้เจ้าของไม้อันนึงครับก็แบ่งแบ่งกันไปครับคนละอันครับ จะเป็นปืนดำปืนดำยิงนะครับ ไปครับ ครับชำแหละมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ ครับ อันนี้อีกอันหนึ่งครับหนึ่งแล้วก็สอง ที่สองก็บอกครับ อันนี้เป็นเศษ เศษดัดเยอะดัดแปลงทำเป็นปืนปืนสั่นตอกนะครับสั้นๆเล็กๆสั้นๆครับผม ครับ พอเลื่อยเสร็จ ก็เตรียมตัว ปัดเลยครับ นี่ครับ จัดเลยครับ มาลุยกันเลยครับ เก่งก่อนครับ ขัดดูลายก่อนครับ พอได้อยู่ครับ ครับอุปกรณ์ นี่แหละครับ เมื่อไม่มีเราเตอร์ ก็ ใช้ซิลครับ แบบบ้านๆเลยครับ ตีเส้นให้เรียบร้อยนะครับ จะเอาลูกดอกขนาดไหนกี่มิลครับของผมจะใช้ห้ามิลนะครับ ครับ มาลุยกันเลยครับ นี่ซิว แตะลงไปตามเส้นนะครับ
นี่ครับมันเป็นรอยมันเป็นรอยสิวนะครับ
ครับพอแซะเสร็จก็ ให้มันเป็นร่องนิดเดียวนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ให้มันเป็นร่องนิดเดียวนะครับลึกลงไปนิดเดียวเองครับ แซะพอให้มันเป็นร่อง ครับ แล้วก็ จะใช้ลูกดอกมันเลยครับ ครับ เป็นเหล็ก พี ซี วาย นะครับ ลูกดอกที่ผมจะใช้ตัวนี้แหละครับห้ามิลครับขนาด ครับ เอาก็เจียครับ ครับ เจียตัดตรงเลยนะครับ เจียตัดตรงแล้วก็ จะใช้ตรงนี้นะครับ ขูดเลยนะครับ ขูดลงไปเลยครับให้ขนาดมันเท่าลูกเอเท่าลูกดอกเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายแต่งเอานะครับ นี่ครับ เราไม่มีไม่มีเราเตอร์เราก็ต้อง ให้มันมิดแบบนี้แหละครับ ทำเองใช้เองครับยิงถูกปลา ได้ปลามาทำกับข้าวก็โอเคแล้วครับ ครับผม ครับขูดเลยนะครับ ขูดให้ดูนะครับ ค่อยขูดก่อนนะครับ นะครับมันก็จะกินไปเรื่อยๆครับ ครับเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กสปริงครับแข็งมากคมด้วย ครับขูดลงไปเลยครับมันก็จะเป็นร่องระดับ ขนาดพอดีลูกดอกเลยครับ อ่ะดูเป็นลายยาวๆครับ ครับผม นี่ครับก็เริ่มเป็นร่องลงไปแล้วนะครับ มันจะลงไปทีละมิลสองมิลนี่แหละครับ เอาจนใส่ลูกดอกแล้วมันท่วมลูกดอกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าคลิปตอนเสร็จเลยครับ วาดแบบอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นะ รอดูตอนเสร็จแล้วก็เคลือบ รอชมว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ครับรอชมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ